สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมช่องเล่าฝันพารวยนะคะ คลิปนี้ก็มีความฝันมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมนะคะ พรุ่งนี้วันหวยออกแล้ว ก็คือความฝันก็จะเยอะขึ้น แล้วก็มีตัวเลขหลากหลาย ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรก ผู้หญิงฝันวันนี้เนาะ เขาฝันว่ามีผู้หญิงท้อง บอกว่าผู้หญิงท้องเนี่ยคือเลขหนึ่งหก แล้วในฝันนะก็เห็นเลขธูปที่กำลังจุดออกเลขหนึ่งเก้า ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าบ้านหลังเก่าบ้านเลขที่หนึ่งเก้าศูนย์ของตัวเองเนี่ยมีงานอะไรไม่รู้ มีญาติพี่น้องมาเต็มบ้าน ทั้งคนที่ตายไปแล้ว และคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เราได้ไปช่วยเก็บมะม่วงในสวนมาให้พวก พวกเขาทาน ตอนนั่งทานกันเนี่ย เราได้ทำโทรศัพท์ของเราเนี่ยหล่น ตอนแรกคิดว่าไม่เป็นอะไร พอหยิบขึ้นมาดูหน้าจอแตกละเอียดยับ เลยลองเปิดดูยังเปิดใช้ได้อยู่ แต่เราก็ทำตกรอบสอง จนเปิดใช้ไม่ได้ เราก็คิดในใจคงต้องงดใช้โทรศัพท์ชั่วคราว เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเงินซื้อใหม่ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะ ห้าสองสาม ต่อมาได้เก็บกระเป๋าตังค์เล็กๆ ใครไม่รู้มีเงินเยอะอยู่ไม่รู้เท่าไหร่ เห็นเป็นแบงค์ในกระเป๋าหล่นไม่มีบัตรอะไร มีแต่เงินแล้วเราก็เก็บใส่ในกระเป๋าเราไว้ เผื่อว่ามีเจ้าของเนี่ย มาถามหา อายุคนฝันสี่สิบแปด ย่างสี่สิบเก้า เกิดพศหนึ่งหก อายุสี่สิบแปด ปีหน้าถึงจะสี่สิบเก้า ต่อมาผู้หญิงฝันเขาว่าตั้งใจจะเลิกซื้อหวยเนาะ แต่ดันมาฝันว่ามีคนบอกให้ซื้อเลขสามแปดต่อมาผู้หญิงฝันวันวันนี้ ฝันว่างูตัวใหญ่สามตัวใหญ่มาก อ้าปากงับหางกัน ให้เหมือนมีตัวเดียวอะและเลื้อยมาล้อมกระท่อมที่นั่งอยู่ แล้วก็ฉกแล้วหายไป แล้วแฟนเนี่ยพิมพ์ข้อความมาบอกว่า แปดสามแปด งูใหญ่ถ้าบางตีมันจะตีเป็นเลขเก้า สามตัวก็เก้าสาม ต่อมาผู้หญิงฝัน เขาบอกว่าฝันวันโกน ฝันเห็นเลขสีแดงลอยบนฟ้าเลขสามสองเจ็ด ทุกคนแคป แคปทันไหมคะ แคปเก็บไว้ด้วยนะคะ แคปจนเครื่องพังไปด้วยกันเลย เครื่องค้างต้องคอยล้างเครื่องนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันวันนี้นะคะ ฝันว่าตัวเองเนี่ยทำของตกลงไปในคลอง แล้วเราก็ลงไปเก็บ แต่ทีเนี้ยเหมือนในฝันน่ะ เหมือนกับว่าบัตรประชาชนเราตกไปในน้ำ ตอนเราเก็บของแต่เราไม่รู้ตัว แล้วก็มีคนเนี่ยไปเห็นบัตรประชาชนเราในน้ำ แล้วคิดว่าเราอะจมน้ำตาย หาเราใหญ่เลย แล้วข่าวทุกช่อง ก็ประกาศว่าหาศพเราไม่เจอ ประกาศว่าเราตาย คนฝันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พศสี่สิบสาม อายุ ยี่สิบเอ็ด เลขท้ายบัตรประชาชน สองสามเก้า ฝนตกหนักอีกแล้ว ต่อมา ฝันวันนี้นะ ฝันว่าไปเคาะประตูบ้านใครไม่รู้ มองเห็นด้านบนชัดมาก เขาบอก สามศูนย์สองทับสองเจ็ดสาม แต่เลข สองเจ็ดสาม เนี่ย สีแดง แล้วก็ไปขอเข้าห้องน้ำบ้านเขา เจ้าของบอกว่าห้องน้ำอ่ะ อยู่ด้านบน ตัวสีแดงนะคะ สองเจ็ดสาม งวดนี้คนฝัน สองเจ็ดสาม เยอะ แปลกที่งวดที่แล้วถ้าฝันก็รวยกันแล้วเนาะ ต่อมา อันนี้ฝันวันนี้นะคะ เขาบอกว่าฝันสองคืนติด วันพระกับเมื่อคืน เขาฝันว่าปลูกบ้านหลังใหม่สวยน่าอยู่มากๆเลย ในฝันนะบ้านสวยมากหลังใหญ่ บ้านเลขที่ปัจจุบันนะคะ สามเจ็ดสอง ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ ฝันว่ามีเงินในกระเป๋าเต็มเลย เป็นเงินรางวัลที่ธนาคารเนี่ยเอาให้เรา เราก็งงไม่ได้ถูกสรุป เขาเอามาให้ผิดคน เราเลยตามหาเจ้าของเงิน มีชื่อด้วยแต่จำไม่ได้ เป็นคุณตากับคุณยายนะคะ เราเอาเงินให้เขา เขาบอกว่าไม่รู้ว่าถูก มันเป็นลอตเตอรี่ที่เขาอะซื้อไว้นานแล้ว เขาก็อวยพรเรา เลขลอตเตอรี่นะคะ ศูนย์สี่ศูนย์สองสี่สอง ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ ฝันว่ามีเด็กผู้ชายขาวอวบน่ารักมานอนด้วย แล้วน้องเนี่ยทำมือบอกหวยสามตัว รอบแรกเขาจำไม่ได้ว่าเลขอะไร จำได้รอบที่สอง น้องทำมือหนึ่งสี่สอง พอรอบที่สามน้องทำมือสามสองสาม อ่า แล้วเขาบอกเขาบอกเขาลืมบอกว่าในฝันเนี่ย พ่อแม่เด็กอะโทรมาตามว่าเห็นลูกเขาไหม คือพ่อแม่เขาว่าโทรเข้ามาเบอร์เรานะคะ เบอร์พ่อแม่เด็กนะคะ สองเจ็ด ลงท้ายด้วยสองเจ็ดเจ็ดสาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ ฝันว่าแมวหนึ่งตัวมันอยู่ในบ้าน แล้วมันอ้วกเป็นน้ำ ไหลเต็มพื้นบ้าน เขาบอกบ้านเลขที่ สามหนึ่งสามทับห้าศูนย์ เป็นฝันของเมื่อวานนะคะ วันที่สามสิบ ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ ฝันเห็นงูตัวใหญ่วิ่งผ่านหน้าไปสามตัว ตัวแรกเป็นงูจงอางตัวเมีย ตัวที่สองน่ะเป็นงูตัวผู้ ตัวที่สามเป็นงูเหลือมตัวใหญ่ แล้วงูตัวที่สองก็คืองูตัวผู้นะ วิ่งกลับมารัดที่หน้าอกและคอเรา แล้วใช้เขี้ยวเนี่ยกรีดที่ใบหน้าเราไปหนึ่งแผล งูพูดได้ในฝันนะคะ บอกว่า ให้เราเนี่ยเขียนเบอร์โทรศัพท์ลงในกระดาษ งูตัวนั้นน่ะจะเอาไปแปะไว้ข้างหน้าอกซ้าย แล้วก็พูดว่า ฉันจะไปหาเธอ เบอร์โทรเขาที่เขาเขียนให้งูนะ แปดห้าเก้าห้า แต่ฝันอันเนี้ยปังคิดว่าไม่น่าเกี่ยวกับหวย จากที่ปังดูอ่ะเป็นงูตัวผู้แล้วก็คือ ไปรัดเขารัดตัวรัดหน้าอกรัดคอแล้วก็ขอเบอร์ แล้วงูตัวนั้นนะบอกว่าจะมาหา ปังคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อคู่ของเขามากกว่า ฝันนี้นะ ปังคิดว่าไม่น่าเกี่ยวกับหวย อ้าว วันนี้หมดแล้วค่ะ เอ่อ เดี๋ยวหน้า น่าจะมีฝันเพิ่มช่วงมืดๆนะคะ เพราะว่าคนยังลงความฝันไม่หมด เดี๋ยวถ้ามีฝันเพิ่มปันจะมาเล่าเพิ่มเติมให้ฟังนะคะ วันนี้ฝันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ไม่ค่อยเร้าใจ แต่ว่า ก็มีตัวเลขที่ชอบอยู่ ตัวเลขสีแดงจะเป็นสองเจ็ดสามอีกแล้วอ่ะ ขอให้ออกสองสามเนาะเจ็ดสองสามก็ได้เก้าสองสามก็ได้นะคะยังไม่ได้ซื้อเลย ยังเก็งอยู่นะคะส่วนมากปันจะซื้อในเว็บแต่ว่าในเว็บน่ะอั้นเหลือครึ่งราคาประจำเลยเพราะว่าเราซื้อช้าเราต้องซื้อไวหน่อย ปกติปันจะซื้อไวแต่ว่างวดนี้เหมือนกับว่า เราอยากซื้อน้อยๆแบบอยากถูกแบบจังๆอย่างเงี้ยก็เลยว่าขอลุ้นความฝันอีกนิดนึง ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคลิปนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ